ตัวนี้เป็นไฟ LED นะคะ ลูกค้าหน้าจอชัดเจนมาก คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 50,562 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสวยและคุ้มมาก สวัสดีค่ะ พบกับบุมบิ๋มสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุมบิ๋มจะพามาพบกับรถ MUV นะคะลูกค้ารถคันนี้เป็นรถที่แบบว่ารถครอบครัวขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ลูกค้านี่เลยเจ้า HRV นะคะลูกค้า Honda HR-V 1.8S นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ รุ่นนี้เป็นปี 2016.17 นะคะลูกค้า มาดูกันเลยนะคะว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกเลยด้านหน้านะคะ ไฟตรงนี้นะคะ เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟฮาโลเจนนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมรมดำแบบรมดำนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นรุ่น 1.5S นะคะ ตัวเริ่มต้นเขาจะเป็นโครเมียมแบบรมดำแบบนี้นะคะ นี่เลยกระจังหน้าจะเป็นประมาณนี้นะ ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะคันนี้ มาต่อกันที่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยขอบ 17 นะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็คืออยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า เหมือนเดิมคันนี้นะคะ ลูกค้า เหมือนเดิมว่าคันนี้เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ Smart Keyless คือลูกค้าไม่ต้องกดปุ่มก็ได้ ลูกค้ามันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะคะ เวลาเราเปิดรถขอแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆรถเรานะคะเรากดปุ่มตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเอากุญแจออกมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่จับนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ นี่แต่งมาให้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้ามาดูไฟด้านหลังนะ ไฟด้านหลังจะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าทรงเหลี่ยมสวยงามเลยทีเดียว ด้านหลังตรงนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ลูกค้าตรงนี้มีกล้องมองหลังด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้2จุด เวลาเราถอยหรือว่า เวลาถอยหลังไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะชนอะไรเรามีเซ็นเซอร์ให้อยู่แล้วนะคะ นี่เลยเรามาดูภายในกันดีกว่าเนาะว่าภายในจะมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มภายในกันเลยนะคะ มาดูกันเลย เริ่มต้นที่พวงมาลัยก่อนนะคะ คันนี้เหมือนเดิมนะคะ Honda นะคะจะขึ้นชื่ออยู่แล้ว ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัย power นะคะ multi function นะคะลูกค้า ตรงนี้ฝั่งด้านนี้จะเป็น ระบบควบคุมเครื่องควบคุมเสียงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ในการที่เราฟังเพลงหรือฟังวิทยุนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่มบลูทูธนะคะ รับสายโทรศัพท์รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ ลูกค้า รับสายวางสายนะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะคะ เป็นระบบ cruise control ค่ะลูกค้า แล้วก็ตรงนี้เลยด้านหน้าจะมีแอร์แบ็กให้นะ ด้านหน้าจะมีแอร์แบ็กให้ ส่วนจอด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะคะ ลูกค้าหน้าจอชัดเจนมาก คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 50,562 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสวยและคุ้มมาก ต่อไปนะคะก็จะมีตัวนี้เลยเป็นระบบโหมด Econ นะคะ โหมดประหยัดพลังงานนะคะ ลูกค้า แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ ตัว 1.8S นะคะ มีตัวนี้ด้วย <laughs> มีตัวนี้ด้วยนะเหมาะสำหรับการสมมุติว่าเราวิ่งไปนะคะ ขึ้นเขาลงเขานะคะ เราสามารถกดตรงนี้เพิ่มลดระดับเกียร์ได้นะคะ ลูกค้าตรงนี้หรือว่าเวลาเราจะแซงนะคะ มีอัตราการเร่งแซงนะคะ เราสามารถตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปตัวต่อไป ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกนะคะ ปลดล็อกนะคะ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวานะคะ เป็นควบคุมไฟฟ้าทุกอย่างเลย แล้วก็ ข้างหลังก็ได้ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม P ปุ่ม R ปุ่ม N ปุ่ม D ปุ่ม S นะคะ ปุ่ม S นี้สำหรับวิ่งแบบว่าเวลาขึ้นเขาลงเขานะคะ ปุ่มเวลาส่วนมากเวลาเราวิ่งนะคะ เราก็จะใช้ปุ่ม D กันนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องหามองหาหรือว่า เบรกมือให้ยากเลยนะคะ เพราะว่าเบรกมือเขาจะเป็นระบบไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ได้เลย มาต่อกันที่หน้าจอนะคะ ลูกค้าคันนี้หน้าจอ 5 นิ้วนะคะ ลูกค้า นี่เลยเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ฟัง FM AM ได้หมดเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบปรับแอร์เพิ่มแอร์นะคะ เป็นแบบทัชสกรีนทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ สามารถปรับอุณหภูมิในรถได้นะคะ ปรับอุณหภูมิในรถได้จ้า แล้วที่สำคัญ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ จะมีระบบ AUX แล้วก็ HDMI นะคะ ก็คือเราสามารถชาร์จแบต เสียบ AUX หรือว่าเสียบ คือเปิดทาง เดี๋ยวนะแป๊บนึงเล็บพี่ ค่อยตัดเอานะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มนะคะ ปุ่ม เชื่อมต่อนะคะ ระบบ เชื่อมต่อสาย AUX นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่า ฮาร์ดดิสก์หรือว่าเป็นตัวแฟลชไดรฟ์นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ หน้าจอได้เลย แล้วก็ให้ดูระบบแอร์เลย ระบบแอร์ด้านข้าง ตัวนี้มีแอร์ถึง 3 ตัวนะคะ มีแอร์ถึง 3 ตัว รวมตัวนี้ก็เป็น 4 นะคะ ด้านหน้าควบคุมแบบว่า โอ้โห power แบบสุดยอดเลยนะคะ แล้วข้างล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่ม outlet นะคะ เวลาเราเสียบ AUX สมมุติว่าเรา มันจะมีตัวไว้เสียบนะคะ ลูกค้า ตัวไว้เสียบตรงนี้ด้วยนะคะ เสียบชาร์จแบตนะคะ ชาร์จแบตหรือว่าเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะคะ HRV คันนี้รุ่น 1.8S นะคะ ตัวเริ่มต้นคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะหนังแล้วก็ตรงกลางเป็นแบบกำมะหยี่นะคะ ลูกค้า แล้วทรงนี้นะคะ ดีไซน์ของ HRV คันนี้นะคะ ประตูด้านหลังนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบสปอร์ตนะคะ ลูกค้า ปกติเราจะอยู่ตรงนี้เนาะ แต่นี่เขาเพิ่มความสปอร์ต ก็คือสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยมากๆ มาดูกันส่วนห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่านะคะ ในการเปิดด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถกดได้เลยนะคะ กดแล้วเขาก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะ นี่เลยโอ้โห ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากค่ะบอกเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นอันนี้เป็นปุ่มอะไหล่นะคะ ที่เก็บอะไหล่ด้านล่างสุดๆก็จะมีนี่เลย เป็นล้อแม็กล้อสำรองนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะของตัว HRV คันนี้นะคะ ก็คือเขาสามารถปรับเบาะได้นะคะ เบาะข้างหลังนะคะ สามารถปรับลงได้นี่เลย สมมุติจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะ นี่เลย ปรับลงได้หมดเลยนะคะ แล้วเขาจะเรียบมากเลยนะคะ ปรับลงถึง 90 องศาเลยนะลูกค้า ปกติถ้าจะเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยมันจะมีเนินๆมานิดนึงเนาะ แต่คันนี้คือข้อดีเลย ปรับแบบเรียบมาก ลูกค้าสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ ว่า HRV คันนี้สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าขนของขนสัมภาระนะคะ ไม่ต้องมีปิกอัพก็ได้เอา HRV คันนี้ไปใช้ก็ได้ อีกที่หนึ่งนะคะบิ่มภูมิใจ present นิดนึง ปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกประตูนะคะ ล็อกประตูสำหรับใครที่มีเด็กนะคะ ใครที่มีเด็กมาด้วยนะ ปกติ คนขับก็จะกดปุ่มล็อกกระจกแหละ แต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาฉลาดเนาะเขาสามารถเปิดประตูได้ เปิดประตูเปิดกระจกได้ แต่คันนี้คือล็อกอีกทีนึงเด็กเขาจะไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ของ HRV คันนี้ สำหรับเจ้า HRV คันนี้นะคะ ราคามือหนึ่งนะคะ ลูกค้าขารุ่น 1.8S นะคะ ปี 2016 ราคามือหนึ่ง 900,000 กว่าบาทเลยนะคะ ของเรานะคะ บิ่มขายอยู่ที่ 699,000 ถูกกว่ามือหนึ่งถึง 300,000 เลยค่ะลูกค้า ถูกกว่ามือหนึ่งถึง 300,000 ตอนนี้เราจะมีโปรนะคะ โปรเปต่อไม่รอแล้วนะ คันนี้คือลูกค้าสามารถขับฟรีทั้งปีได้เลยค่ะ มีที่ไหนคะ มีที่สามเหลี่ยมออโต้เลย ก็คือได้รถ HRV คันนี้ ลูกค้าเครดิตดีอาชีพชัดเจนนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย และที่สำคัญ ออกรถกับบิ่มวันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องผ่อนเลย ก็คือปีนี้ขับฟรีทั้งปีเลย ลูกค้าเริ่มผ่อนค่างวดปีหน้านะคะ โปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 087-463-9386 บุ๋มบิ๋มสามเหลี่ยมออโต้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้